คุณดอกไม้ให้คุณพูดถึงการจับคอร์ดแบบ Hendrix หน่อยครับ โอเค Hendrix เนี่ย คือ Hendrix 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 เอ่อ อืมคือจริงๆอ่า Hendrix กับการเล่นคอร์ดมันจะมีมันมันจะมีลักษณะของมันหมายถึงว่าคือ Hendrix ด้วยความที่มันเล่น Strat ใช่ไหม Strat เนี่ยสังเกตสังเกตได้ว่าผมน่าจะเคยพูดนะแต่พูดอีกรอบก็ได้ไม่มีปัญหา อยากชอบชอบดูกันเยอะๆก็พูดได้เรื่อยๆ <laughs> อ่ะก็คือสมมุติว่า อ่ะสมมุติว่าสมมุติว่าเราเวลาเราจับคอร์ดปกติถูกไหมเวลาจับคอร์ดพิเศษก็อย่างนี้ใช่ไหม เอ้ยอย่างนี้ใช่ไหมหรือว่าจะจับคอร์ดทาบ G อย่างนี้ถูกป่ะ A minor อะไรแล้วแต่ แต่ว่าบน Strat เนี่ยสังเกตไหม Strat เนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกว่าคือพอเวลาเราเราจะเราจะเก่งขึ้นไปอีกระดับ top ให้ได้เนี่ยเราต้องเข้าใจกีตาร์ก่อนว่ากีตาร์ทรงนั้นแบบนั้นรูปแบบนั้นโมแบบนั้นเนี่ย มันรีดเสียงออกมาได้ ได้โดย way ไหนได้โดย way ไหน เอ่อ way ไหนหมายถึงว่า อย่างสมมติว่าถ้าเราเล่น G บน Strat เราก็ต้องเล่น G ตรงนี้ถ้าเราเล่น G ตรงนี้ เห็นนะเสียงมันเสียงไม่พุ่งเห็นไหมเห็นนะเล่นตรงนี้อย่างเงี้ยลักษณะนี้โดยโดยเบื้องต้นอย่างเช่นเราเล่นลูกนี้ เห็นนะบน Strat ไม่พอแต่ถ้าเล่น เห็นหน้ามันจะสะท้านอารมณ์กว่ามันจะพุ่งไปได้ไกลกว่าอ่าทีนี้พอมันพอมันเล่นบน Strat ปุ๊บเนี่ยเสียงอ่ะมันไม่สามารถที่จะแน่นอนกีตาร์ทุกทรงมันไม่สามารถเล่นได้ทุกโน้ตให้มันพุ่งไปข้างหน้าได้ทุกโน้ต ฉะนั้น Strat เนี่ยมันจะเก่งทางด้านเสียงแบบเบอร์เบอร์ อย่างพวกเนี้ย เนี่ยเสียงพวกนี้ดี ฉะนั้นเวลามันจับ G เนี่ยมันจะจับอย่างนี้ นะ กล้องไงวะ เออมันจะจับ G อย่างนี้ มันก็คือ G ที่เป็นอย่างเงี้ยแหละเหมือน G เราจับงี้หรือว่า G ทาบอย่างเงี้ยแหละแต่แค่ว่ามันเอานิ้วโป้งกดตรงนี้ปุ๊บ เพื่อที่จะอะไรเพื่อที่จะแบบมันจะได้เวลาเอานิ้วโป้งพาดอย่างเงี้ยเวลามันเป็นสไตล์bluesอย่างมันนิ้วโป้งพาดอย่างงี้ปุ๊บเนี่ยมันจะเบนง่ายมันก็คือเหมือนเอาขี้เกียจแล้วเราก็พาดไปเลยเห็นนะในขณะที่พาดปุ๊บมันจะจด G โดยอัตโนมัติโดยที่ไม่ต้องกดแรงอะไรเลย แล้วหลังจากนั้นนิ้วโป้งปลายนิ้วโป้งเนี่ยมันมันก็จะมาบังสายห้าโดยอัตโนมัติเห็นนะสายห้าก็จะบอดอัตโนมัติฉะนั้นพอเราเล่นสายห้ากับสายหกเนี่ย สายห้าพร้อมกันมันจะมีเสียงอุ๊อุ๊อุ๊ที่บอร์ดด้วยกับสายหกมันก็จะเป็น เห็นนะถ้าเกิดผมถ้าผมดีดหกอย่างเดียว เห็นนะแต่ถ้าเกิดห้าด้วย เห็นนะมันจะปอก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 ฉะนั้นเนี่ยกีตาร์พวกนี้กีตาร์ Strat เนี่ยมันมี tremolo อยู่ข้างหลังมันมีความแบบ แบบ มันจะมีความแบบดิ้นดิ้นของสปริงหรืออะไรพวกนี้อยู่ด้วยฉะนั้นเนี่ยมันเลยมันต้องเล่น เล่นให้สายให้บอร์ดด้วยมันจะได้เสียงแบบนั้นนะมันจะซัดซัดอารมณ์ soul ขึ้นมามันเหมือนกับคำว่าอารมณ์ soul มันเหมือนกับมันเหมือนกับถ้าผมบอกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเงี้ยมันไม่มีอารมณ์ถูกปะถ้าผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีครับเฮ้ยสวัสดีเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับเงี้ยมันฟังไม่รู้เรื่องเว้ยแต่มันได้อารมณ์ถูกปะมันได้อารมณ์กว่าฉะนั้น Strat เหมือนกัน Strat เป็นกีตาร์ที่ฟังไม่รู้เรื่องคือเสียงมันไม่ชัดมันเบลอๆไม่เหมือนพวก Tele พวกอะไรอย่างนี้ฉะนั้นมันเลยจับอย่างนี้เพื่อที่จะโฟกัสโน้ตง่ายๆนะโฟกัสโน้ตง่ายๆแล้วก็มันก็จะ top note ตรงนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ สมมติ G ก็จะเป็น feel นี้ อ่าหรือจะเป็น A ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าหรือโซโล่แล้วก็แล้วแต่ก็จะเป็นอย่างนี้ อ่าทีนี้ดิดเชดดีด C เฉยๆแล้วเราก็มันก็กวาดทั้งหมดนะเหมือนในคลิปที่บอก อุดสายแบบจอห์นเมเยอร์ที่คนดูเยอะเหมือนกันนั้น อ่าทีนี้พอจับอย่างนี้ปุ๊บมันก็จะได้สามารถที่จะฟาดได้ เห็นนะแต่ว่าสายที่ติดอ่ะมันก็จะติดเฉพาะที่เรากดเห็นไหมแต่ถ้ากระทาดอย่างเงี้ย เห็นนะมันมันมันไม่สามารถที่จะควบคุมสายได้ว่าเส้นไหนโดดเส้นไหนดังเส้นไหนชัดเส้นไหนบอดหรือเส้นไหนกดติดมากกว่าเพื่อนหรือกดแรงมากกว่าเพื่อนฮะการกดแรงมากกว่ามันก็มีผลนะอย่างเช่นเรากดตรงนี้ใช่ไหม กับกดแรงๆเห็นนะมันก็จะมีผลของมันมันจะมีความโซมันอยู่นิดนึง อ่านะถ้าเราถ้าเราถ้าเราจับแบบเนี้ยมันจะเลือกเส้นที่กดแรงได้ อ่าแล้วทีนี้อันนี้คือวิธีจับแล้วก็อีกอันหนึ่งที่มันสอดคล้องกันก็คือเขาเรียกว่าการเล่น arpeggio แบบ เอ่อ แบบ Hendrix คือการเล่น arpeggio เนี่ยคือเราอย่าอย่างงแล้วกันพอ arpeggio หรืออะไรวะ arpeggio เอออะไรเงี้ยมันก็คือ arpeggio ก็คือมันก็คือแทนที่แทนจะเล่นคอร์ดพร้อมคือเล่นเล่นเสียงคอร์ดพร้อมกันแบบ ทั้งหมดเนี่ยมันก็คือการเล่นแบบกระจายเล่นทีละโน้ตอะพูดง่าย แต่ถ้าเล่นแบบนี้ถูกป่ะถ้าเล่นแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะวิ่งยังไงอ่ะมันมันตายมือมันตายถูกป่ะมือมันตายแต่ถ้าจับเป็น Hendrix เนี่ยมันสามารถที่วิ่งได้คำว่าวิ่งได้เนี่ยก็คือ มันก็จะวิ่งแบบ เห็นนะนิ้วก้อยก็สามารถที่จะยกมาได้แล้วก็มาตรงไหนได้หรือว่าเติมตรงสามารถเติมตรงไหนได้ แล้วก็สามารถที่แบบมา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 ใส่เทคนิคฉะนั้นการเล่นเล่นเล่นคอร์ดหรือว่าการกระจายคอร์ดหรือการเกาหรือว่าการ picking หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรหรือว่าจะเรียกว่า arpeggio อ่ะไม่รู้งงว่าเรียก arpeggio อ่ะคือเล่นกระจายโน้ตอ่ะมันจะสามารถใส่เทคนิค strat ได้เทคนิค strat คืออะไรเทคนิค strat ก็คือการสไลด์การกดเสียงบอร์ด และให้บางบางโน้ตติดบางโน้ตบอร์ดมันจะทำแบบนั้นได้ฉะนั้นมันก็จะเป็นอย่างนี้แทนที่ถ้าแบบพี่เสกโลโซก็จะเล่นนี้ อ่าแต่ถ้าเป็น Hendrix มันจะเล่นอย่างนี้ เห็นไหมมันยืดหยุ่นกว่า อ่ามันใช้ยืดหยุ่นจากคนนี้มันก็สามารถกระจายได้อย่างเช่นเราจะเห็นได้ชัดในเพลง Little Wing ใช่ไหม เห็นไหมพอมา G มันเป็น G major ถูกไหมมันก็จะตอดนิ้วนิ้วเนี่ยมันสามารถที่ add add หรือว่า accent accent note ที่เป็น major ได้ อ่านะ เห็นไหมมันสามารถแค่รูด เห็นไหมรูดสายแทนที่มันจะแบบ เฉยๆเนี่ยมันก็จะสามารถรูดได้เพราะว่ามือมันกำหมดแต่ถ้าเกิดเราเล่นอย่างเงี้ย มันไม่ได้มันลำบากคุมลำบากถ้ากำอย่างเงี้ยมันจะคุมไหม อ่ะพอเป็น A minor ถูกไหมตรงคอร์ดนี้เป็น A minor มันก็จะเป็น อ่าแทนที่เราจะเล่น A minor แบบ หรือว่าเป็นแบบ มันก็ใส่เทคนิค strum ก็คือ hammer on pull off slide เห็นไหม เห็นไหมมันสามารถจะ add ได้หมดเลย อ่า เห็นไหมเพราะว่ามัน มันมันอิสระกว่า อิสระหมายถึงว่ามันมีนิ้วเหลือแล้วมันสามารถที่จะเลื่อนได้นี่คือคือ Hendrix style นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเองแล้วจากนั้นใครที่จับคอร์ดแบบนี้แม้กระทั่งจอห์นเมเยอร์เพลง Gravity แบบ Gravity is working against me เนี่ยมันคือเขาเรียกว่าเขาเรียกว่า Hendrix คอร์ดก็คือ Hendrix style หรือ Hendrix School ก็ได้นะเขาจะเรียกแบบนั้นคือเป็นวิธีเล่นแบบ Hendrix มันเป็นผู้บุกเบิกอะไรเงี้ย ลักษณะนี้หรือไม่คนก็จะเรียกว่า sharp nine คือ Hendrix คอร์ด อ่าที่เป็นแบบว่า เห็นไหมมันจะมีการเหวี่ยง แยกระหว่างบนแล้วก็ล่างอะไรเงี้ยมันก็ add nine ก็คือ Hendrix ใช้บ่อยแต่มันไม่ใช่ไม่ใช่คอร์ดของมันหรอกมันมันมันใช้กัน เยอะเยอะอยู่แต่ว่ามันใช้บ่อยเขาก็เรียกว่า Hendrix คอร์ดด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นคำถามมันก็อาจจะมีสอง way นี่คือ way way ของ sharp nine ที่ Hendrix ใช้บ่อย Stevie Ray ก็ใช้บ่อย Hendrix มันแต่ Stevie Ray มันใช้ตรงนี้ อ่ามันไม่ได้ใช้ตรงนี้กันก็แล้วแต่แล้วแต่เพลง อะไรเงี้ยก็แล้วแต่แล้วแต่เพลงแล้วแต่อะไรมันก็จะมีลักษณะนี้
รับชมจนจบนะครับผม ถ้าใครเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนช่วย donate ตามนี้ด้วยนะครับผม จะได้เป็นทุนทรัพย์ในการทำคอนเทนต์แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ต่างๆนะครับผม เราจะพัฒนาอยู่เรื่อยๆนะครับผมมากครับผม ฝากแชร์ฝากไลค์ด้วยครับ